สวัสดีค่ะ ดิฉัน อาจารย์ดรนิภาพรแสงสว่าง ผู้จัดการหน่วยบ่มเพาะวิสาหกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ วันนี้เราพาทุกท่านมาพบกับกลุ่ม ผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนทอผ้าบ้านหนองลิงนะคะ วันนี้เราได้มาพร้อมกับอาจารย์ที่ปรึกษาค่ะ อาจารย์ดรทีโคตถา รองคณบดีคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือผู้ประกอบการค่ะ คุณป้านิตยาใจโต ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทอผ้าบ้านหนองลิงค่ะ ค่ะคุณป้าค่ะก่อนอื่นก็อยากจะให้คุณป้าเนี่ยได้เล่าที่มาของผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่มีลวดลายอันสวยงามที่วางอยู่บนโต๊ะนี้ว่ามีที่มาอย่างไรบ้างคะ
ค่ะป้าแต๋วก็เป็นลูกหลานชุมชนมอญบ้านหนองลิงนะคะ วัฒนธรรมมอญเนี่ยกลัวจะสูญหายไปป้าแต๋วก็เลย คิดว่าเราต้องเอามาปักลงบนผืนผ้าของสินค้าของชุมชนนะคะเพื่อจะสื่อให้ลูกหลานรุ่นต่อไปได้รู้จักและไม่สูญหายค่ะ
อืมค่ะแล้วในส่วนของการเข้าร่วมโครงการมาพัฒนา OTOP พัฒนาสินค้าประจำตำบลน่ะค่ะอยากจะให้ทางมหาวิทยาลัยช่วยเหลือในด้านผลิตภัณฑ์อย่างไรบ้างคะ
ของป้าแต๋วที่ทำอยู่ตอนนี้นะคะก็มีผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่
ค่ะ
นะคะ ป้าแต๋วบอกว่ามันยังไม่พอค่ะอยากให้อาจารย์เนี่ยช่วยในด้านสินค้าผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่สวยที่สามารถออกตลาดอีกกลุ่มหนึ่งได้
อืม อืมค่ะ
ค่ะให้อาจารย์ได้ช่วยดูให้นิดนึงนะคะ
ค่ะอาจารย์ดรทีคะมีคำแนะนำสำหรับการพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างไรบ้างคะ
ครับผม ก็บ้านหนองลิงอะนะฮะจากการที่เราได้เข้ามาศึกษาในกลุ่มชุมชนแล้วก็ได้ research นะฮะเราก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว products เองของที่เนี่ยค่อนข้างที่จะมีหลากหลายแต่ว่า product ที่ชัดเจนและเป็น identity ที่สุดอะนะฮะก็คือก็จะเป็นการปักผ้าซึ่งการปักผ้าของที่เนี่ยฮะลวดลายของการปักผ้าเนี่ยจะเป็นลายดอกมะเขือลายดอกมะเขือถือว่ามีความสำคัญอะนะฮะในการที่จะนำมาพัฒนาต่อโดยที่ตัวดอกมะเขือเองถ้ามองในมุมมองจริงๆอะฮะมันก็จะค่อนข้างมีความเป็นกราฟิกอะนะครับแล้วก็การพัฒนาที่เป็นไปสู่ในระดับ international เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความเป็นไปได้สูงมากทีนี้เนี่ยในการพัฒนาที่จะเพิ่ม
อืม
add value ที่จะเพิ่ม channel นะฮะแต่เดิมเนี่ยบ้านหนองลิงเนี่ยการค้าค่อนข้างเป็น เป็น local enterprise แต่ว่าการพัฒนานะครับต่อจากนี้เองอ่ะตัวผมเองผมมองว่าควรที่จะเข้าสู่ตลาดready to wear ซึ่งเป็นตลาดในประเภทของ modern trade แต่ในลักษณะของตลาด modern trade เองเนี่ยความจำเป็นก็คือจะต้องมีรูปแบบของสินค้าที่จะต้องโชว์ identity ที่ค่อนข้างมีความชัดเจนเยอะ ทีนี้ใน identity ที่เรามองถึง product ที่จะออกมาใหม่เนี่ยเรามองว่าสินค้าที่เป็น accessory เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเป็นไปได้ในการดึง identity ของ target ใหม่ในกลุ่มใหม่นะครับให้เข้ามาสู่ตลาดบ้านหนองลิงได้ชัดเจนที่สุด ทีนี้ในกลุ่มของ accessory ที่มองเนี่ยเรามองเป็นตัวกระเป๋า แต่ว่า ในรูปแบบกระเป๋าเนี่ยมันมีความหลากหลายมากในวิธีการคิดนะฮะคอนเซปต์การคิดเราเลยคิดว่าในงานออกแบบที่เราจะยกงานออกแบบของที่เป็น local enterprise เนี่ยไปสู่ที่ความเป็น international design เนี่ยนะครับ มันก็ควรที่จะมีการดึง identity เข้ามาร่วมอยู่ใน product ใหม่ แต่ทีนี้สิ่งสำคัญที่มองเนี่ยที่บอกว่าคอนเซปต์เนี่ยเรามองคอนเซปต์ของ merchandise เนี่ยเข้าไปร่วมประกอบกัน ในคอนเซปต์ของ merchandise นะฮะเราก็จะมอง occasion ที่เราเรียกว่าโอกาสการใช้สอย เรามองว่าสินค้าใหม่ที่ควรมีเนี่ยควรที่จะอยู่ใน occasion ที่เป็น casual wear เป็นหลัก เพราะในคนในยุคนี้นะฮะดรครับ
ค่ะ
ก็เราก็ คนจะซื้อสินค้าโดยที่สินค้านั้นจะไม่ต้องคิดต่อนะว่าสินค้านั้นจะต้องเอาไปทำอะไร และสินค้านั้นจะต้องมีความง่ายต่อการใช้งาน แล้วก็สามารถใช้งานได้ที่หลากหลาย ใน casual wear เองสินค้าที่นำไปใช้ casual wear ก็สามารถที่จะนำไปใช้ใน occasion ที่เป็น business wear ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะทีนี้รูปแบบแรกเนี่ยครับที่เราพยายามที่จะพัฒนาขึ้นมาเป็น งานที่เป็นในยกระดับในตลาดที่สูงขึ้นเนี่ยเราพยายามที่จะใช้ฟอร์มเนี่ยนะครับที่ออกมาเป็นใช้ความเป็น geometry form เนี่ยเข้ามา เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าตัวลายปักของหนองลิงเองเนี่ยนะครับรูปแบบของงานปักเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีความเป็นนูนสูงนูนต่ำของลาย แล้วก็ความเป็นนูนสูงนูนต่ำในเนี้ยมันจะมีกราฟิกซ่อนอยู่ ซึ่งในกราฟิกเนี่ยนะครับ มันจะมีมันในลักษณะเนี้ยฮะมันจะมีความเป็น international สูงมาก ซึ่งสามารถเมื่อนำมา repeat นะฮะ repeat ลายออกเสร็จออกเป็นรูปแบบของกระเป๋าแล้วเนี่ย มันจะดึงค่อนข้างดึง identity ได้สูงเลยทีเดียว แต่อีกประการหนึ่งนะฮะที่จากการศึกษาแล้วก็เข้ามาคุยกับทางป้าแต๋วเนี่ยนะครับว่าidentity ที่ที่อื่นไม่มีนะฮะที่จะมีที่บ้านหนองลิงที่เดียวเลย ก็จะเป็นการปักแบบวรรณคดี การปักแบบวรรณคดีแบบนี้นะครับ เป็น Detail Story ที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับกลุ่มสินค้าบ้านหนองลิงได้ โดยที่ แทบจะไม่มีคู่แข่งเลยนะฮะ ในสูตรนี้เราเลยมองว่าการปักที่เป็นเรื่องราวของวรรณคดีที่ ที่เป็น detail story แบบนี้มันจะสร้างสินค้าให้ในตลาด retail ได้มากทีเดียว ก็ใน 2 ประเด็นนี้ฮะเป็นประเด็นที่สำคัญมากซึ่งตัวผมเองนะครับ ก็นำมาเป็นประเด็นในการพัฒนา ซึ่ง ต่อไปก็อาจจะมีสินค้าที่เป็น Product อื่น ออกมาแต่ว่าก็จะอยู่ใน route map ที่เป็น detail ของคอนเซปต์นี้นะฮะครับท่านครับ
อืมค่ะ ก็ถือว่าเราได้หยิบยกเอาอัตลักษณ์เฉพาะของบ้านหนองลิงไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวอื่นเพิ่มขึ้นมาเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานเพิ่มกลุ่มลูกค้าเป้าหมายใหม่เพื่อสร้างยอดขายที่สูงขึ้นค่ะคราวนี้อยากจะถามคุณป้าว่าจากสินค้าที่เรามีทั้งหมดเนี่ยค่ะเรามี packaging ตัวไหนหรือว่าเรามีบรรจุภัณฑ์ตัวไหนที่เป็นสัญลักษณ์เฉพาะของทางกลุ่มไหมคะหรืออยากจะให้มหาลัยช่วยเหลือในด้านบรรจุภัณฑ์อย่างไรบ้างคะคุณป้าขา
ก็ของเราก็มีกระเป๋าผ้าแบบธรรมดานะคะ
แบบนี้ใช่ไหมคะอ
ค่ะยังไม่มืี
ม
จุดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ในกระเป๋าเลยนะคะ ก็อยากให้อาจารย์ช่วยในด้านกระเป๋าด้วยนะคะ มันเป็นธรรมดาเกินไปนะคะ แบบนี้ก็ที่อื่นก็มีทั่วไป
อาจารย์มีคำแนะนำ
แต่ ค่ะ
ครับ
อาจารย์มีคำแนะนำค่ะ
อันดับแรกเลยว่าบ้านหนองลิงจะต้องมีแบรนด์จะต้องมีแบรนด์ก่อนนะฮะในตัว packaging เอง
อืม
แล้วก็ตัว packaging เองเนี่ยมันจะต้องอยู่ในคอนเซปต์อย่างแบบเป็นไปในรูปแบบเดียวกันกับตัวผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่ง
อืม
ในการพัฒนาเนี่ยผมเห็นด้วยว่า packaging มันเหมือนเป็นสื่อโฆษณาอย่างหนึ่งนะครับท่านครับเราก็จะเห็นว่าการที่เราถือ packaging ไปไหนก็เหมือนกับว่าการโฆษณาของแบรนด์แบรนด์นั้นไปด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญของ packaging ในการโฆษณาคือโลโก้นะฮะโลโก้ของแบรนด์บ้านหนองลิง แล้วก็ detail บางอย่างเทคนิค detail บางอย่างที่ enterprise อื่นไม่มีแต่มีที่นี่อย่างเงี้ยฮะก็จะปรากฏอยู่ใน packaging แต่สิ่งสำคัญนะฮะมันจะต้องสามารถที่จะรองรับตัว Product แล้วก็ไปด้วยกันได้ด้วยครับ
อืม เราได้ทั้งผลิตภัณฑ์ใหม่บรรจุภัณฑ์ใหม่แล้วค่ะคุณป้าขาคราวนี้ค่ะหน้าที่ของมหาวิทยาลัยที่จะช่วยเหลือสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมสินค้า OTOP ของชุมชนให้ต่อยอดก้าวไกลได้เนี่ยก็คือจะช่วยเรื่องของการ สร้างมาตรฐานการผลิตนะคะแล้วก็ออกแบบเครื่องหมายการค้าที่เป็นที่จดจำให้กับสินค้าบ้านหนองลิงนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้เราถือว่าการให้คำปรึกษานะคะแล้วก็ต้องขอบพระคุณคุณป้านิตยามากๆเช่นกันที่สนใจเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้นะคะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับดร.ทีโคตถาค่ะท่านรองคณบดีคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพวันนี้ได้ลงพื้นที่ให้คำปรึกษาเชิงลึกกับคุณป้านิตยาใจโตค่ะประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มทอผ้าบ้านหนองลิงสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์พัฒน์นิพพรแสงสว่างค่ะผู้จัดการหน่วยบ่มเพาะวิสาหกิจต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะคะ
ครับ
แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอลากันแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่ในเทปหน้า แล้วเราจะมาดูกันว่าสินค้าที่ได้พัฒนานี้มีความเป็นมานะคะแล้วก็สวยสะดุดตากันอย่างไรบ้างวันนี้ สวัสดีค่ะ